สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์อั๋นนะครับ วันนี้เราจะพามาสมัคร pingpong นะครับ pingpong คืออะไรนะครับ pingpong เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่สามารถที่จะใช้รับรายได้ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะรับจากตลาดใด ๆ ก็ตามนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่ support ครบทุกตลาดนะครับ แต่ก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแต่สำหรับแฟนๆชาว kdp Amazon เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถที่จะรับได้ตามปกติเนาะ Amazon เอ่อ อี ที เอส วาย นะครับ หลาย ๆ ที่นะครับ Redbubble อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะรับผ่าน pingpong ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมเงินนะครับจากตลาดออนไลน์นะครับ รับเงิน บี ทู บี นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณมี pingpong คู่ค้าคุณมี pingpong ก็สามารถที่จะรับโอนเงินกันได้เลยทันทีเนาะเนี่ยนะก็ข้อดีก็คือโอนโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายใด ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอนเงินนะครับเข้ากับบัญชีธนาคารของคุณได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณก็รอนะเอออันนี้ผมแนะนำนะว่าเออใครที่จะถอนเงินนะครับ ก็อาจจะรอให้อัตราการแลกเปลี่ยนที่ดีแล้วค่อยถอนครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่นั่นเราก็สามารถที่จะพักเงินไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเอ่อเอาเงินที่มีใน Account เนี้ยไปจ่ายเงินนะครับกับซัพพลายเออร์ต่างประเทศก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งค้นหานะครับผู้ผลิตต่างๆครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอาจจะไม่ถนัดนะ แต่ว่าก็เรียกว่ามันก็ทำได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้การสมัครนะครับก็อันนี้ผมแชร์ลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือเดี๋ยวดูลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้นะฮะก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อที่จะสมัครได้เลย หรือคลิกที่ลิงก์นะครับตามเอกสารคู่มือนะครับ หรือคลิกลิงก์นะครับในโพสต์วิดีโอนี้นะครับจะมีลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็สมัครได้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อั๋นนะครับ ก็ได้รับสิทธิพิเศษอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขออนุญาตอุบไว้บอกเฉพาะลูกศิษย์แล้วกันนะครับว่าเออเขาได้สิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คืออ่ะเอาจริงๆก็คือว่ามีโบนัสให้แล้วกันนะเออมีโบนัสให้พิเศษนะครับสำหรับลูกศิษย์อาจารย์อั๋นนะฮะนะอ่าทีนี้เวลาคุณจะถอนนะครับถามว่าเอ้ยส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ เช่นค่าธรรมเนียมแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้แน่นอนฮะมันมีอยู่ทุกที่เนาะก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาการถอนนะครับ ก็สูงสุดประมาณที่ หนึ่ง วันเนาะข้อดีสุดๆเลยนะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมรายปีเนี่ยไม่มีนะเออไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะได้รับเงินเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือรับเงินก้อนใหญ่ๆ คุณไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ ค่าธรรมเนียมเงินเข้าบัญชีก็ไม่มีนะครับ ค่าธุรกรรมระหว่างผู้ใช้ก็ไม่มีเนาะ อ่าแต่ว่าบัตรเดบิตนะครับนะมีนะครับมีนะครับบัตรบัตรเดบิตก็มีเนาะอาจจะมีค่าบัตรบ้างแต่ว่าไม่มีค่าบริการอื่นๆนะครับ ก็มีบัญชีเสมือนนะครับนะในสกุลเงินต่างๆนะครับในอันนี้ก็มีเนาะอ่าส่วน Amazon Account Statement นะครับ อันนี้เป็นบริการเสริมนะครับที่สำหรับคนที่ทำ Amazon เนาะมีทีมงาน support ภาษาไทยให้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เรียกว่าสามารถใช้งานกันได้อย่างสบายใจเลยทีเดียวเนาะส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาเนี่ยก็มีพวกรูปถ่ายนะครับ บัตรประชาชนนะครับนะคือก็คือถ่ายบัตรประชาชนนี่แหละ ก็คือเอากล้องโทรศัพท์เรานี่แหละถ่ายเนาะพวกสมุดบัญชีนะครับ เอกสารยืนยันที่อยู่นะครับ เช่นเอออย่างผมก็ใช้เป็นใบที่ทางธนาคารเนี่ยส่งกลับมาที่บ้านนะฮะก็ส่งไปก็ผ่านตามปกติเนาะหลักฐานการทำธุรกิจนะครับสำหรับ kdp เนี่ยคุณก็บอกได้เลยนะครับว่าทำทำ kdp Amazon นะครับ <coughs> นะแล้วก็ส่วน Bank Statement นะครับ อันนี้ไม่ได้ require นะเอออันนี้สำหรับคนที่แบบว่าจะเอาไว้จ่ายเงินซัพพลายเออร์ก่อนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินเราเป็นฝ่ายรับเงินอย่างเดียวไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนบริษัทก็ดูตามนี้หรือดูตามเอกสารที่ผมแจกให้นะครับนะสมัครยากไหมนะครับ ก็ไม่ยากครับ คุณเข้าบัญชีด้วยเอ่อเว็บ pingpong นะครับ pingpong x dot com นะครับนะเขาก็จะมีเว็บไว้ให้นะอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็เลือกเลยนะครับว่าเอ้ยคุณจะเอาไว้ทำอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะกดลิงก์มานะครับ กดลิงก์สมัครแล้วก็กด next แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ให้เริ่มที่ create pingpong account ก่อนนะครับ ซึ่งใส่แค่อีเมลนะครับ password confirm password แล้วก็ตัวหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ทีนี้หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะมีการส่ง confirmation code ให้ คุณก็แค่ดูในโทรศัพท์นิดนึงว่าเขาส่งโค้ดมาเป็นอะไรนะ แล้วคุณก็กด read นะครับ I read agree นะครับ แล้วก็กด create นะครับ แค่นี้ก็เรียกว่า account พร้อมแล้วนะครับพอ account พร้อมแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการส่งอีเมลยืนยันมานะครับ เราก็กด verify อีเมลให้เรียบร้อยนะ จากนั้นนะครับคุณเข้ามาที่ระบบนะครับ ตัวระบบเองเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่อีเมล password นะครับเราก็กด sign in เข้าไปได้เลยเนาะเนี่ยนะครับก็จะมีอีเมลนะครับ กด activate จากนั้นก็เข้าหน้าบัญชีแล้วเนาะจะเห็นว่าการสมัครเนี่ยง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ส่งหลักฐานนะครับ ซึ่งต่อมาครับเราก็จะต้องเตรียมการนะครับ ก็คืออาจจะต้องอ่าเริ่มสตาร์ทก่อนนะครับ ว่าเอ้ยประเทศที่คุณอยู่ตรงนี้เป็นอะไรนะครับ ส่วน Account Type ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็น Individual นะครับ เพราะว่าเราก็เป็นแบบสำหรับคนทำ kdp นะถ้าเราไม่ได้ทำเป็นรูปแบบบริษัทครับ ก็ใช้ Individual ก็พอนะครับ ก็สามารถที่ใช้งานได้แล้วเนาะ อ่าส่วนต่อมานะครับก็เขาก็สอบถามนะครับ อันนี้ผมก็ใส่แค่เอ้ย Amazon Book kdp นะครับนะแล้วก็ธุรกิจนะครับจะทำอะไรบ้างนะครับ Major Trading อะไรพวกนี้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้คุณก็ใส่นะครับ แล้วก็เลือกให้เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็เลือกเป็นอเมริกานะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นแบบว่าเออเราสามารถที่จะทำได้ทั้งออนไลน์และหรือ offline trading แต่ว่าตอนที่ผมตอบผมตอบเป็นออนไลน์อย่างเดียว <laughs> เพราะว่าตั้งใจจะเอาไว้รับเงินแค่ส่วนของ kdp เท่านั้นนะครับอ่าจากนั้นนะครับตรงนี้เขาก็ให้เราเขียนคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจเราเนาะเออผมก็ใส่รายละเอียดลงไปธรรมดาเลยนะครับ ว่าเออเนี่ยเอ่อ write ebook for sale on amazon dot com อะไรแค่นี้เองนะครับ ก็แค่นั้นเองนะแล้วคุณก็กด continue นะกด continue ต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับก็เริ่มขั้นตอนการ verify เนาะอันแรกก็คือให้คุณอัปโหลดบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นบริการด้านธุรกรรมทางด้านการเงินเนาะดังนั้นก็เลยจำเป็นนะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะครับ ยืนยันนะแล้วก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่อะไรต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ที่คุณกรอกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็สแกนบาร์โค้ดเพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็กดที่ continue นะครับ กดที่ continue พอกดเสร็จแล้วครับ ทีนี้ฮะก็เริ่มกระบวนการเนาะอันนี้ก็อาจจะมีการแบบถ้าเกิดใครใช้บัตรประชาชนเนี่ยก็อาจจะมีการแบบเอ่อดูเช็คเขาเรียกนะเช็คว่าเอ้ยคุณเป็นมีตัวตนจริงนะอะไรเงี้ยก็คือแค่ให้กระพริบตาหันซ้ายหันขวานิดหน่อยนะครับ ตาม process ธนาคารปกติเนาะเสร็จแล้วคุณก็อ่า information confirm นะครับ submit ก็กดได้เลยครับ กดที่ done ได้เลยนะอ่าทีนี้ก็จากนั้นก็มาใส่บัญชีธนาคารนะครับ อันนี้คือบัญชีธนาคารเมืองไทยนะครับ ที่เราจะลิงก์กับ Account นี้เนาะเนี่ยคุณก็ใส่ไปเลยนะครับ ว่าเออคุณจะใส่อะไรนะครับ ซึ่งในนี้ก็มีการเตรียม Swift Code ของธนาคารนะครับ ที่มีในประเทศไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ copy Swift Code เนี่ยเข้ามาใส่ได้เลยนะครับ หรือใส่ตามเลขนี้ได้เลยนะ Swift Code ก็ใส่ได้เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อที่ปรากฏในธนาคารเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลขบัญชีนะครับ แล้วก็เลขรหัสสาขาเนาะเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีรหัสสาขามาให้นะครับ ดูหน้าบัญชีธนาคารเราเนาะหรือถ้าไม่รู้นะครับ สามารถที่จะสอบถามทางบัญชีธนาคารได้เลยเนาะอ่ะแค่นี้นะครับ ก็เรื่องบัญชีธนาคารที่ผูกกับตัว pingpong เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็รออนุมัตินะครับ หลังจากอนุมัติเสร็จเนาะเอออีเมลเนี่ยก็จะมีอีเมลมายืนยันเรานะครับ ก็ถือว่าการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ การเปิดบัญชีนะครับ เวลาคุณเข้ามาปั๊บอะคุณก็แค่ล็อกอินเข้า global account เนาะแล้วก็เนี่ยเข้ามาปุ๊บแล้วคุณกดที่ global account นะครับ พอเลือก global account แล้วก็กด apply นะฮะนะเสร็จแล้วก็เลือกสกุลเงินนะครับว่าเออคุณจะใช้สกุลเงินอะไรเป็นหลักนะครับ อย่างผมก็จะเลือก ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ธนาคารที่เราต้องการให้ตัวระบบ pingpong ไปเปิดให้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น United States นะครับ หรืออเมริกานะครับ จากนั้นนะครับอ่าตรงนี้เขาก็บอกว่าเออขั้นตอนอันนี้มีอะไรบ้างเนาะผมก็เลือกเป็น e-commerce platform แค่นั้นเองนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็มาติ๊กเลือกเลยครับว่าเอ้ยคุณจะทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ ในนี้ก็มีเตรียมไว้ให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าพบว่าในนี้ไม่มีคุณสามารถที่จะกรอกเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็ใส่ประมาณการเอานะครับ ว่าเอ้ยประมาณการเงินที่เราจะใช้เป็นเท่าไหร่ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะใช้ระบบนะครับแบบ multiple platform นะครับ ก็คือหนึ่งบัญชีสามารถใช้ได้หลากหลายกับ e-commerce platform นะครับเออทีเนี้ยบางทีมันก็อาจจะมีว่าการเลือกแหล่งนะครับ ว่าเอ้ยมันจะมาจากแพลตฟอร์มไหนยังไงนะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะกดไปที่เอ่อ multiple platform ได้เลยนะครับ กรณีที่คุณมีรายได้มากกว่า หนึ่งแหล่งนะฮะจากนั้นนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ผมทำมาให้ดูเนาะเนี่ยเวลาตั้งค่ารับเงินเนี่ยคุณกด global account นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บนะอ่ามันก็จะเริ่มทำการนะครับ เช่น global account ก็ apply นะครับ เสร็จแล้วเลือกสกุลเงินนะครับ และอันนี้ผมก็ติ๊กแค่ e-commerce platform นะครับ จากนั้นผมก็เลือกตลาดครับเนี่ยทำเงินตลาดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เลือกจำนวนเงินต่อเดือนเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กด next เห็นไหมครับ ง่ายมากนะอ่าเสร็จปั๊บนะครับเขาก็บอกมาว่า เอ้ย ไอธนาคารที่มีอ่ะตอนนี้มีธนาคารไหนบ้างนะครับนะอ่าอันนี้ก็มี เจ พี Morgan นะครับกับ Citibank นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น Citibank แล้วก็กด submit นะครับ แล้วก็ submit ไปนะครับ จากนั้นก็รอยืนยันนะครับ ตอนนี้เขาก็จะยืนยันภายใน สอง วันเนาะ ซึ่งจากที่ทำจริงๆเนี่ยแค่วันเดียวเองนะ แต่ว่าเขาบอกว่าภายใน สอง วันนะครับ โดยประมาณนะอ่าพอเสร็จปั๊บนะครับ คุณก็จะเนี่ยพอมันยืนยันเสร็จนะ อีกวันหนึ่งคุณล็อกอินเข้ามาครับ คุณสามารถกด Global Account แล้วก็มากดที่ตัวเลขบัญชีที่คุณได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาแบบนี้ขึ้นเป็น Active แล้วแปลว่าอะไร แปลว่าโอเค ตอนนี้ของคุณนะพร้อมแล้ว พร้อมที่จะรับเงินแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ พอคลิกเข้ามาดูเนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะ เออ ก็จะมีรายละเอียดให้นะครับว่าเออรายละเอียดของเงินที่เข้ามานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดให้ ซึ่งอันนี้แหละครับเป็นตัวที่คุณเอาไปกรอกใน ตรง payment ของ kdp นะครับ ก็สามารถที่จะ copy ข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ไปกรอกใน payment ของ kdp ตามนี้ได้เลยนะเพียงแค่นี้คุณก็พร้อมใช้ pingpong รับเงินได้แล้วนะครับ อย่าลืมว่าข้อดีของ pingpong ตอนนี้ก็คือเรื่องของอไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีเนาะแล้วก็พวก transaction fee เนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน rate มาตรฐานที่ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้หลายตลาดด้วยนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ทางเลือกอีกทางหนึ่งในการรับชำระเงินจาก Amazon ครับ